ผมตามสสพัชระจันทรรวงทองครับลงพื้นที่มาอีกจุดนะครับ มาดูเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมครับ อยู่ที่วัดเขาจันงามนะสสนะ
ตรงนี้นะครับเป็นที่ท่องเที่ยววัดเขาจันงามนะครับ ก็มีโดดเด่นในเรื่องภาพเขียน
ฮะ
4,000 ปีนะครับ
อ่า
ตรงนี้
ครับ
โคราชจีโอปาร์คแล้วก็
อืม
ป่าสแกราช
อุทยาน ใช่
แล้วก็อุทยานเขาใหญ่นะครับ
ครับ
อยากจะช่วยผลักดันแล้วก็โปรโมทให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
ที่เดินทางมามากกว่านี้ครับ ถ้าผลักดันได้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ยั่งยืนครับ
พื้นที่ตรงนี้พระท่านมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2520 กรมศิลป์มาขึ้นทะเบียนตรงนี้นะคะ
ครับอืม
เป็นโบราณสถานเนาะ
ฮะ
พระก็ต้องย้ายลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ
ครับ
จุดไฮไลท์ของเราก็นี่เลยค่ะภาพเขียนสี
ครับ
4,000 ปีของเรานะคะ
ทางด้านหลังนะฮะ
ค่ะแล้วก็ขึ้นไปชมป่าต่างๆ นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมผ้ามัดย้อมสีจากดินด้วยนะคะ
อ่ะ
แล้วก็มาสนับสนุนสินค้าผ้ามัดย้อมสีจากดินของชุมชน
ครับ
ผู้ที่สนใจนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมชุมชนของผมได้นะครับ ก็อยากจะให้ภาครัฐนะครับ
อืม
และผู้คนต่างๆนะครับ ช่วยส่งเสริม
ธรรมชาติก็สวยงามนะครับมีประวัติศาสตร์ให้เรียนรู้นะครับ
ใช่
ผู้คนก็น่ารักนะชุมชนที่นี่ก็โอ้ต้อนรับยินดีต้อนรับนะฮะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ทุกท่านนะครับนะครับ